เห็นเห็นใส่เสื้อพระอาจารย์มาค่ะ นี่ แล้วเขาเป็นคนที่นั่งคู่กันด้วยนะคะเออหล่อชนหล่อเลย เพื่อนๆดูสิคะอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ขอบคุณที่อุดหนุนเสื้อนะคะ เรายังมีเสื้อแล้วก็ผ้าขาวม้าจัดจำหน่ายนะอุ๊ยเหมือนมาขายของเลยเนาะจริงๆเขาเรียกว่ามาบอกต่ออ่าวันนี้นะคะนี่เรามีของรางวัลมาแจกด้วยนะคะ เป็นนะคะน้ำมันเขียวบ้านราชนะคะสนับสนุนโดยพี่หมอโก้นะคะ อยู่ด้านหลังนี่ขอเสียงปรบมือให้พี่หมอโก้ด้วยนะคะ ที่นั่นจะเป็นศูนย์ของพระอาจารย์ด้วยนะคะ ที่จะโคเครือข่ายกันนะคะ ที่ศรีษะอโศกนะคะ ซึ่งมีพร้อมมากเลยเคยฝึกงานใช่ไหมอ๋ออยู่ที่นั่นมีอะไรบ้างคะอ่า
มีเยอะมีสินค้าสมุนไพรดีมาก
ประมาณร้อยกว่าชนิดไหม
มีเยอะเพราะว่าเป็นคนในพื้นที่แต่อยู่คนละเขต
นี่คนคนนี้ไม่ได้พูดเองนะคะ คนในพูดเองอ่ะ
เพราะว่าเอ่อเวลานึกถึงสินค้าสมุนไพรต้องศีรษะอโศกเท่านั้น
นี่ไม่ว่าจะเป็นการล้างพิษ แชมพูสบู่เครื่องสำอาง ทาครีมต่างๆ ตำรับยาเดี่ยว ตำรับยาที่เป็นตำรับยารวมร้อยกว่าชนิดนะคะ ผลิตภัณฑ์ใยบวบก็มีนะคะที่ฉันใช้อยู่นะคะปราศจากมลพิษอะไรทั้งนั้น natural มาก เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวหาว่าไม่การันตีเนาะ มีค่ายล้างพิษด้วยนะคะ พวกแบบต่างประเทศจะเข้ามาด้วยประมาณสามวันใช่ไหมคะพี่โก้ ค่ายสามวันไหมอ่าใช่ เช้ามานี่นะคะ พระอาจารย์เขาก็จะตื่นขึ้นมาแต่เช้าเลยนะคะ ไปแช่เท้า ดื่มน้ำชานะคะ พอกตัวพอกตา เสร็จแล้วพระอาจารย์ก็ขึ้นนะคะ ไปปิ้งไปย่างนะคะ เออ ไปปิ้งไปย่างให้แบบหายปวดเมื่อยนะคะ หลังจากนั้นก็เข้าคอร์สค่ะกินอาหารนะคะ เพื่อสุขภาพอาหารมังสวิรัติอาหารเจนะคะ แล้วก็ไปฟังบรรยายค่ะว่า แต่ละคนขี้ออกมาเป็นแบบไหนยังไงนะคะ อุจจาระที่เราถ่ายออกมา ซึ่งสามารถดูแล้วก็ตรวจวินิจฉัยได้นะคะ แล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะการจะกินน้ำมันมะกอกกินการล้างสารพิษในร่างกาย ก็โฆษณาให้ด้วยนิดนึงนะคะ แนะนำบอกต่อนะ แล้วนะคะ วันนี้มีสองขวดมาแจกนิดนึงจะถามว่าอะไรดีนะ เอาถามท่านวดละกันนะคะอ่ะใครสามารถบอกได้สักสามข้อละกันว่าหนึ่งคนนะขอหนึ่งคนว่า ข้อห้ามข้อควรระวังของการนะคะ นวดถนอมสุขภาพมีอะไรบ้างคะเอาสองข้อก็พออ่ะยกมือเลยมาค่ะ นี่ เดี๋ยวนะคะอ่ะหนึ่งสองสาม
ผู้นวดไม่ให้นวดค่ะ
ผู้นวดไม่ให้นวดคืออะไร ผู้นวดไม่ยินยอม
ผู้นวดไม่ยินยอมให้นวด
ก็จะไม่
ไม่นวด
อ่าถูกไหมคะอ่าข้อสองค่ะ
หมอไม่มั่นใจค่ะ
หมอหมออะไรหมออะไร หมอไม่รู้ไม่มั่นใจไม่มีความรู้พอหรือคิดว่าควรส่งต่อก็จะไม่ทำอ่ะจากนั้น
ไม่ทราบสาเหตุของโรค
อ่าไม่ทราบสาเหตุของโรคก็ส่งต่อผู้ที่รู้มากกว่าเรานั่นเองอ่ะขอเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะอ่ะเชิญหน่อยค่ะเชิญรางวัลเชิญมารับรางวัลนิดนึงนะคะแล้วจะให้ดูว่าหอมไหมอย่าเพิ่งไปนะอ่าอ่ะใช้เลยนะคะดูซิว่าเป็นยังไงเดี๋ยวจะถามนะอย่าเพิ่งไปนะยืนกับพี่ก่อนอ่ะอีกขวดหนึ่งอีกขวดหนึ่งนะคะถามอะไรดีคะพี่แจ๊คถามว่าอะไรดีคะพี่แจ๊คยิงคำถามให้หน่อยค่ะ ได้ไหมได้ไหม อะไรนะ
ใครสวยที่สุด
เอาอุ้ยครูขาครูขาลงทะเบียนคอร์สนวดหน้าที่ไหนคะ แต่ว่าครูอาจจะต้องมาแข่งกับครูไซอิ๋วนิดนึงนะคะเพราะครูไซอิ๋วก็ดีดหน้าได้เอ้ย พระอาจารย์บอกว่าเท่ออกไปสร้างเสียงหัวเราะนะคะน่าจะสำเร็จแล้วล่ะพูดเล่นนะคะอ่ะต่อมานะคะคำถามที่สองก่อนยืนเป็นเพื่อนก่อนนะคะอ่ะคำถามที่สองใครจำท่าดึงดัดนะคะหรือนวดถนอมสุขภาพของพระอาจารย์ได้สักสามท่าค่ะยกมือขึ้น อ้ามาแล้วมาค่ะเชิญมาประชันความสวยกับดิฉัน นี่ค่ะเออขอเสียงปรบมือให้คุณครูนะคะเทรนเนอร์ของเราโปรนวดหน้านะคะเชิญค่ะ เอาสามท่านะคะ ทำไมต้องมองดิฉันอย่างนั้น
ลืม
คิดตรงนี้เออ
ท่าท่าเป็ด
อ่ะท่าเป็ดก็คืออกเนาะได้อกท่าที่สอง
ใช่ ท่าเป็ดแล้วก็ท่ายิงธนูค่ะ
อ่ายิงธนูมีนอกมีในเออจากนั้น
ใช่ เอาดึงคอได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะตอบอะไรก็ถูกหมดค่ะ
กระชากวิญญาณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะนี่ค่ะ อ่ะใช้แล้วเป็นไงคะ
หอมสดชื่น
หอมสดชื่นขอบคุณค่ะเป็นไงคะ
รู้สึกชื่นใจค่ะ
เหมือนเหมือนอะไรคะ
เหมือนกิน อะไรนะคะการบูน
มีมีการบูนเออรู้สึกหอมเย็นไหมหอมเย็นเพราะเป็นยาเขียวนะคะลดร้อนนั่นเองค่ะขอบคุณมากค่ะในโอกาสนี้นะคะขอนมัสการนะคะพระอาจารย์นะคะมาพบปะกับพวกเราอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง เอเชิญค่ะ